สวัสดีจ้า มื้อนี้ฝ้ายสิพามาเฮ็ดน้ำพริกหนังไก่กรอบกินกันจ้า ขั้นตอนแรกเราก็สิเตรียมหนังไก่เอาไปต้ม คันมันชิ้นใหญ่เราก็สิซอยก่อนเด้อจ้า ต้มน้ำเดือดเดือด พอต้มแล้วเราก็สิตักขึ้นพักไว้ เอาไปตากแห้งจ้า แล้วก็สิมีมาเตรียมใบบักหูด บักพริก อ่า ต้นหอม เอามาซอย เอามาหั่น ทุกอย่างเอามาทอดกันเด้อจ้า ทอดให้มันกรอบกรอบหอมหอมเครื่องสมุนไพรของเราจ้า พอทอดกรอบกรอบแล้วเราก็สิเอาขึ้นพักไว้ให้มันสะเด็ดน้ำมันจ้า นี่ก็สิเป็นทอดหอมหอม แล้วก็สิมาตำบักพริก ฝ้ายคั่วบักพริกเด้อจ้า มันสิได้แซ่บแซ่บเนาะ เผ็ดแซ่บเผ็ดเผ็ด คั่วเองสิได้บักพริกหอมหอมเด้อจ้า แล้วทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เราก็สิตักขึ้นพักไว้นี่จ้า ก็สิเป็นเครื่องสมุนไพรของเรา เราก็สิเอาหนังไก่ที่เราไปตากแห้งเมื่อกี้เด้อจ้า เอามาทอด หนังไก่ที่เราตากแห้งไว้ก็เอามาทอดให้มันกรอบกรอบเหลืองเหลือง พอสุกแล้วเราก็สิเอาขึ้นสะเด็ดน้ำมันจ้า พอสะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็สิมาคลุกเคล้าเด้อจ้า เครื่องเราก็สิมีหนังไก่ ใบบักหูด บักพริก หอมซอย ทอด แล้วก็สิมีรสดี มีชูรส น้ำตาล เกลือเด้อจ้า มาคลุกเคล้าเข้ากันแซ่บแซ่บเด้อจ้า เป็นน้ำพริกหนังไก่กรอบ มากินนำกันเด้อจ้า แซ่บแซ่บจ้า